วัส เนี่ยพริก ทดลองปลูกใส่ถุง นี่ สามใบนะคะ ถ้ารดเช้าวันละครั้งก็จะดีมาก แต่ส่วนมากก็จะ 2-3 วันรดครั้งหนึ่ง รดตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ถ้าเราผสมมากเกินไปผักก็จะมีการใบก็จะไหม้ เราต้องผสมแบบเจือจาง ก็จะมาลดผักถั่วฝักยาวที่ปลูกพร้อมกัน ก็เริ่มโตแล้ว พริกก็ลดได้ มะละกอก็จะโตเร็วค่ะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าที่ดำให้ดูเมื่อคลิปที่แล้ว ก็เริ่มแตกใบขึ้นมา หลังจากที่เรารดเสร็จแล้วก็จะพามาดูว่า ผักของเราเป็นอย่างไรกันบ้าง ผักบุ้งก็จะมีใบที่สดชื่น คะน้า อาจจะมีหนอนกินบ้าง ก็ปล่อยไปค่ะ มันเป็นธรรมชาติ มีชะอม ส้มโอ ผักชีลาว ผักคะน้านี่ก็มีอายุได้เดือนครึ่งแล้วค่ะ ผักกาดนี่ก็กินไปจะเหลือไม่เยอะแล้ว มาดูผักคะน้าที่เราใช้รดเป็นประจำมัน ผสมแล้วเราก็ไปราดโคนต้นเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ